เฮ้ยนายอย่ากินเราเลยนะ เดี๋ยวเราให้เงิน10 บาท
เออ10 บาทไม่เอา ขอกินก่อนละกัน
ลอยไปบนผิวน้ำอย่างสวยงามนะคะ
อร่อยจังเลย มีอีกไหมครับแม่
สำหรับสาระไดโนเสาร์วันละตัวนะคะ วันนี้ขอนำเสนอลุงไทยค่ะ หรือไทรเซอราท็อปนั่นเอง เป็นที่รู้กันว่าลุงไทยเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่กินอาหารจำพวกพืช ต้นเฟิร์น ต้นสน บางก็ว่ากันว่าไทรเซอราท็อปส์มีจะงอยปากและกรามที่แข็งแรงพอที่จะกินเนื้อได้เลยนะคะ ลุงไทยของเราน่ะกินจุมากๆเลยล่ะ กินได้ถึงวันละ 500 กิโลกรัมเลยทีเดียว จริงๆ ลุงกินพืชเป็นอาหารหลักนะหลานๆ สุขภาพของลุงก็เลยแข็งแรงตึงเปี้ยเปี้ยอย่างนี้ <laughs> ลุงไทยมีแผงคอที่หนาเหมือนเกราะเลยนะคะ มีไว้กำบังบริเวณลำคอ มีเขายาวๆสองข้างบนศีรษะเอาไว้ต่อสู้กับศัตรู หรือต่อสู้กันเองเมื่อต้องการแย่งสาวๆนะคะ ตอนหนุ่มๆนี่ลุงฮอตมากเลยนะหลาน มีแต่สาวๆลุมแย่งกัน ตีกันแย่งลุงน่ะ จริงเหรอลุง จริงจริง โดยลักษณะการต่อสู้ของไตรเซอราท็อปส์เนี่ยนะคะ ไม่ใช่การพุ่งเข้าชนกับศัตรูเหมือนที่เราเข้าใจกันนะ แต่จะเป็นการขวิดจากระยะประชิดมากกว่าค่ะ ด้วยพละกำลังอันมหาศาลและเขาอันแข็งแรงและยาวมากกว่า 2 เมตรเนี่ย ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไส้แตกได้เหมือนกันเลยนะเนี่ย ส่วนเขาตรงจมูกนั่นน่ะ อันนั้นน่ะไม่ใช่เขานะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Jenet SPN นะคะในเกม Jurassic World อีกเช่นเคยนะคะ part นี้เป็น part ที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้เจก็เริ่มมีไดโนเสาร์มากมายนะ ทั้งสัตว์ปีกสัตว์น้ำสัตว์กินพืชกินสัตว์เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะทยอย up level ให้มันเต็มจนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะจ๊ะ แล้วก็มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นั่นก็คือการจอย VIP นั่นเองซึ่งจะต้องเสียเงินในการจอย Membership นะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงมากเลยทีเดียวนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 โดยประมาณนะคะ ซึ่งเจก็จะไม่จอยเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ ซึ่งจากคราวก่อนนี้นะคะ เจก็ได้ฟักไข่เมกะโลดอนตอนนี้ก็ออกมาลืมตาดูโลกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาน่ารักน่าชังมากเดี๋ยวลองให้อาหารพี่แกดูนะคะ
แม่ฮะ โอ้ ปลานี่น่ากินจังเลยนะคะแม่
เฮ้ย นายอย่ากินเราเลยนะ เดี๋ยวเราให้เงิน10 บาท
เออ10 บาทไม่เอา ขอกินก่อนละกัน
ลอยไปบนผิวน้ำอย่างสวยงามนะคะ
อร่อยจังเลย มีอีกไหมครับแม่
อุ้ยพี่ไทยให้เงินแล้วโหพี่ไทยให้ตั้ง 1,400เนี่ย ตอนนี้พี่ไทยนี่มีเลเวลต้อง 40เลยนะคะ รูปร่างสวยงาม โอ้โห ดูดีหล่อกระชากวัย
โอ้ลุงไทยหล่อขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะหลานๆนี่ลุงอุตส่าห์บินไปที่เกาหลีเลยนะเนี่ย ไปทำจมูกให้โด่งเห็นไหม
โอ้โหลุงไทย ลุงไทยลงทุนเกินไปแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าก็หล่อจริงๆนะเนี่ยลุงไทยนะ
โอ้ขอบใจมากเลยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งเพิ่มขึ้นมาใน Battle นะคะนั่นก็คือ Draft Battles นะคะวิธีการเล่นก็อาจจะต้อง start ใช้เงินถึง $1,000 ในการ start นะคะถ้าชนะติดต่อกันเป็นลูกโซ่นะเรื่อยๆนะคะแต้มก็จะคูณขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับนะคะแล้วก็จะได้ของรางวัลมากขึ้นแต่ถ้าใครใจถึงเนี่ยก็ลองเลยแต่ตอนนี้เนี่ยใจเจ๊เนี่ยมันไม่ถึงพอนะคะ เพราะว่าตัวของเราเนี่ยมันยังไม่เก่งเท่าคนอื่นนะเอาไว้ถ้าเราแกร่งกว่านี้นะคะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะตอนนี้นะคะเราเข้าไปที่ Battle ของ Level Stage 13 กันก่อนดีกว่าซึ่งตอนนี้การ Battle นะคะตรง VS ก็จะเปลี่ยนแปลงโฉมนิดหน่อยนะคะดูให้ชัดๆเลยว่าอะไรได้เปรียบอะไรนะอย่างเช่นนกนี่จะแพ้พืชนะคะไปเลยลุงไทยแล้วก็มีพืชพืชก็แพ้เจ้านี่สัตว์กินเนื้อนะคะส่วนน้ำก็จะแพ้นกเราก็จะเลือกนกมาสักตัวหนึ่งนี่เป็นไดโนเสาร์ที่เป็นสัตว์ปีกนะแต่เจ๊จะเรียกง่ายๆว่านกก็แล้วกันนะเล่นเลยแล้วกันค่ะ
โอ้ สวัสดีหลานลุงไทยเองนะตอนนี้ลุงไทยหล่อขึ้นเยอะแล้วโอ้โหหลานอย่างนี้มาถึงก็มาตีกันเลยเหรอเนี่ยฮะแบบนี้นี่ลุงยอมไม่ได้นะ เฮ้ลุง ลุงมาสวยเกินหน้าเกินตาผมแบบเนี้ยผมยอมไม่ได้หรอกนะ
ลงป้องกัน1 2แล้วก็ชาร์จอีก2ดีกว่า เฮ้ยมันเปลี่ยนตัวไดโนเสาร์ โอ้ยใช้หางฟาดไม่เป็นผลหรอกใครจะมาสู้ลุงไทยได้ ลุงไทย ลุงไทยทำยังไงดีเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนสิจ้าแล้วก็เอาให้ไปได้เปรียบมันเหมือนกันนะคะ
เฮ้อทำไมแกแข็งแกร่งอย่างนี้
<laughs> แม่เขาสอนมาดีเอาล่ะนะตอนนี้ก็ถึงเวลาตายของแกได้แล้วล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า ตายซะเถอะ เอ๊ะฉันกลับมาอีกแล้วตอนนี้ฉันขอเจอกับลุงไทยลุงของแกหน่อยสิ ฮะ จะหนีไม่หนีนี่ ขวางหูขวางตานะ โอ้ใครทำร้านลุงอะฮะอุ้ยนี่แกบังอาจมาทำร้านของข้า พลังของแกน่ะมันยังด้อยกว่าข้าเยอะนี่แกต้องเจอของจริงแกเข้าใจไหม เป็นยังไงล่ะโดนตบหน้าหันเลยไหมล่ะฮะไอตัวเล็ก
โอ้ลุงลุงลุงเดี๋ยวก่อนลุงใจเย็นนะลุง ผมไม่ได้ตั้งใจทำอะไรนะผมติดเข้ามาเฉยๆอ่ะ
โอ้ไอ้นี่ลอบกัดลุงเหรอฮะรู้จักลุงน้อยไปซะแล้ว ไม่เป็นผลหรอกหางของแกนะมันทำอะไรลุงไม่ได้หรอกนะลุงไทยสุดหล่อคนนี้จะขอจัดการกับแกเองละกันจบเกมซะดีกว่านะฮะเป็นยังไงล่ะ ตายซะไอ้กิ้งก่าพันปี ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะ ลุงทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งฉลาด
เรามาดูตรงส่วนของ Boss Alert กันนะคะ ตัวนี้ก็โผล่มาแล้วค่ะ เป็นเจ้าโอเมก้า09 นะคะ ตัวนี้ก็คือ Tyrannosaurus หรือ T-Rex นั่นเอง ซึ่งพลังเนี่ยสูงมากๆนะคะ แล้วเราจะต้องร่วมมือกับคนทั้งโลกนะคะ ในการทำสกอร์เพื่อปลดล็อกเงินต่างๆ แล้วก็เราได้ DNA เป็นรางวัลพิเศษด้วยนะคะ ตอนนี้เจก็ High Score อยู่แค่ 1,000 กับ 109 เองอะมันยากมากๆเลยอะค่ะ ซึ่งในส่วนของ Boss Alert นะคะ การต่อสู้กับไดโนเสาร์เจเนก็ยังไม่สามารถเอาชนะเจ้า T-Rex ตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าเจก็ยังไม่เก่งแล้วก็ยังไม่แกร่งพอเนื่องจากเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยน้องๆชอบนะคะ ก็กดติดตามเจเน็ตได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ